พร้อมแล้วนะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Chic Chic Channel กดตรงนี้นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกับพี่ฝน Chic Chic Channel นะคะ
พี่ฝนครับ วันนี้เราจะชวนพี่ฝนมาทำกระเทียมครับ
กระเทียมอะไรคะ
กระเทียมยักษ์
กระเทียมยักษ์
ไม่ใช่ที่กินได้นะ นี่นี่นี่เดี๋ยวพามาดู
อ๋อกระเทียมแบบนี้
กระเทียมประทัดที่เขาปากันแล้วเล่นแบบไม่ได้อันตรายไม่ได้รุนแรงอะไร
ไว้ปะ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  ที่เราจะเคยเล่นกันก็จะเป็นแบบนี้ นี่
ทำไมเขาถึงเรียกกระเทียม
เพราะมันเหมือนกระเทียมค่ะ
ทำไมไม่เรียกกระเทย อย่างนี้นะครับ
โอ้ยสีสันสวยงามมากเลยค่ะ
อ๋อรูปร่างมันทรงอ๋อมันทรงคล้ายกระเทียม
ใช่ทรงเหมือนกระเทียม
ไหนครับไหนลองสิ
นี่นะคะ เราจะทำให้เหมือนอันนี้เลยค่ะแต่เป็นอันเริ่มเทิ่มเลยค่ะ
อ๋อ นี่นะครับมันกระติ้วเดียว ขั้นตอนแรกทำไงครับ
ขั้นตอนแรกแกะก่อนค่ะ
แกะอย่างเดียวเลย
แกะอย่างเดียวเลยค่ะ แกะออกมา
ไหนลอง test หน่อยดิ test
หนึ่งสอง
เออ
เฮ้ย แกะลงนี้เลยค่ะ แกะไม่ยาก
นี่นะครับพี่ฝนกำลังทำว่าทำไมดูเก่งๆไงก็ไม่รู้ครับ
โอ้กลัวมันระเบิดใส่
<laughs> มันไม่มีอะไรครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะมันก็คล้ายๆหินใช่ไหม
ใช่ค่ะ เหมือนหินอยู่ข้างในหลายๆเม็ดหินต้นไม้อ่ะ
เห็นหินเห็นหิน เห็นหิน เห็นหินด้านนี้ไหมด้านที่มันเป็นสีดำๆอันนี้คือที่ปาแล้วใช่ไหมไหนชี้หน่อย
นี่ค่ะ
อันนี้ที่ปาแล้ว
ใช่ อันนี้ที่ยังไม่ได้ปา
ที่ยังไม่ได้ปาเป็นหินหรือเป็นสารทำแบบให้มันดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอย่างนี้เนาะ
ใช่ หนูว่าน่าจะเป็นสารมากกว่า หินมันจะมาระเบิดตุ้มได้ยังไงอ่ะ
ดังได้ยังไง
แกะมาก็จะประมาณนี้ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาแกะทั้งหมดนะแล้วก็ทำให้เป็นกระเทียมยักษ์เลยนะโอเค
แล้วก็จะมาพันใหม่ให้มันเป็นกระเทียมยักษ์
แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงคงไม่นิดนะครับ
ไม่นิดนะคะ 3 วัน
3 วัน
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับเราก็ได้ผู้ช่วยมาแล้วอีกหนึ่งคนนะครับ
เดี๋ยวจะตามมาอีก1คน
ค่ะ
เพราะว่า
เดี๋ยวกำลังจะตามมาอีกคนนึงนะคะ
ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ครับนี่นะครับดูความคืบหน้า
ได้แค่เนี้ย
นี่เราต้องแยกกล่องกันเพื่ออะไร
เมื่อกี้เราเกิด
เมื่อกี้มันแตก
อุบิเหตุนิดนึง
อุบัติเหตุอุบิเหตุนิดนึง
ไม่มันไม่ได้เป็นอะไรเหมือนเราเขาเรียกว่าอะไรนะหย่
หย่อนแรง
อนความ
หย่อน
เขา
สูง
แรงไปแบบนี้ค่ะ
เรียกว่าเทสูงไปหน่อยอะค่ะ
เหมือนกับว่าเราต้องไปหย่อ
ใช่แล้วพอมันไปอยู่เจอกับเพื่อนมันก็เลยพากันแตก
นหินให้มันใกล้ๆหน่อย อันนี้เราไม่ได้ทำแบบอะไรมากมายเราแค่อยากทำให้มันใหญ่เฉยๆ
ใหญ่เฉยๆ
ไม่ได้ต้องการแบบตูมตามอะไรอย่างนี้
ใช่ เราไม่ได้ทำแบบใหญ่เวอร์วังนะ
ใช่ คิดว่าจะใหญ่ประมาณแค่ไหน4แผงเนี่ย
ก็เดี๋ยวต้องมาลองดู
น่าจะใหญ่ประมาณนี้
กำมือได้ไหมกำมือได้ไหม
ประมาณ
นี่น่าจะใหญ่ประมาณนี้ใช่
คิดว่าได้อยู่นะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับสมาชิกเพิ่มนี่นะครับเพิ่มมากี่คนเนี่ย
เพิ่มมา 3
เพิ่มมา3
ตอนนี้เป็น3ละ
3
ครบแล้วค่ะ
เดี๋ยว คือ
1 2 3
1 2 3 4พี่ฝนอีก1เป็น4
ใช่
4
อ๋ออยู่ในนี่เองอยู่ในท้องนี่เองอ๋อ
นี่ไง เขาก็ได้เรื่องร้านไหนสี่เนาะ
เออ
เดี๋ยวเดินทำก่อนเนี่ยนั่งทำกันนะโรงงานอะไรคะเนี่ย
โรงงานนรกครับไม่มันไม่ได้อันตรายเราแค่เป็นการทดลองอยากให้มันใหญ่เฉยๆไม่ได้แบบต้องการตูมตามอะไรขนาดนั้น
ใช
แต่เมื่อกี้
่
แค่ขำๆ
เกือบตูมไปแล้วนะแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าอย่าลอกเลียนแบบ
ใช่
เด็ดขาดเด็ดขาด
เด็ดขาดต่อให้มีผู้ใหญ่คุมก็ห้ามอย่าทำดีกว่าพูดตรงๆเลยนะอาจจะไม่ได้ผล <laughs>
ห้ามทำ เปล่า เดี๋ยวก็มาลุ้นเอา
คิดว่าได้ผลไหมถ้าแบบพอมันจับรวมกันอ่ะ
คือถ้ามันเบามืออ่ะ
คือเราต้องใช้คนน้ำหนักมือแรง
คือเอาง่ายๆว่านี่เนี่ยระหว่างที่ทำไปเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
เมื่อกี้นี้
บีแรงไปหน่อยค่ะ
อ๋อคือเราต้อง
ต้องปานีบอ่ะ
มัน คือเอาง่ายๆว่าหินน่ะมันมีดินปืนอยู่
นี่
พอมัน
รวมกัน
คือเหมือนเราไปทำอะไรมันให้มันเสียสีปุ๊บแป๊บนึงอ่ะ
อ๋อ
ปัง
ใช่
คือง่ายถ้าเราทำใหญ่เนี่ยต้องปาสูงๆแรงๆ
ใช่ ต้องแน่นๆแน่นๆ
อ๋อ ต้องแน่นๆด้วยต้องพันแน่นๆเหมือนมัดไอ
เราก็เลย
เขาเรียกไงข้าวต้มมัดมาหรือไม่
ข้าวต้มมัดค่ะ เราก็เลยมอบหน้าที่ให้สองคนนี้เป็นคนแกะเห็นไหม อ๋อแล้วพี่ฝ้ายเป็นคนปาใช่ไหม
บายบายค่ะ
โอเคโอเคพี่ฝันเราแกะยอมแกะดีกว่า
<laughs>
ตอนนี้เราทำมาเกือบ2
เฮ้ย
ชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จเลยครับ <laughs> โอเค
เพราะมันเล็กมากแล้วมันเราต้องแบบระวัง
ใช่
ระวังไงพวกเนี้ย
เล็กพริกขี้หนู
นี่เราต้องแยกกันทำเพราะว่าเราไม่รู้ใครจะมือเบามือนิ่งแค่ไหน
เนี่ย
เหมือนพอมันเริ่มเยอะๆแล้ว
พี่ป้าว่าใช่มันใช่หินไหม
มันเป็นหินแต่แค่มันเหมือนใส่ดินปืนเข้าไปอ่ะ
แล้วทุกวันหินมันจะก่อนไหม
อายะ
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วนะครับไปถึงไหนกันแล้วครับ
ไปถึงเนี่ยค่ะยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยค่ะ
เฮ้ยไม่ได้อยู่ที่เดิมนี่
ย้ายที่แล้ว
<laughs>
ย้ายออกมานั่งชมทัศนียภาพข้างถนน
อ๋อ
หินเยอะค่ะหินเยอะ
หินเยอะแล้วก็ปั้งไปหลายรอบแล้วใช่ไหม
ใช่ บ้างหลายรอบเลยค่ะ
สะดุ้งกันเป็นแบบว่า
เอาเท่าที่เราได้แล้วกันเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราวิธีทำไงต่อครับ
เดี๋ยวเราจะตัด
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาทำกระดาษห่อนะ
อันนี้กระดาษอะไรมันบางๆไหม
กระดาษแก้วกระดาษแก้ว
กระดาษแก้วค่ะ
มันเป็นยังไงมันบางใช่ไหม
มันบางแล้วมันจะเหมือนแก้วอ่ะตอนนี้เราก็คิดว่าเราได้ดินปืนในขนาดที่แบบว่าน่าจะใหญ่พอ
กระดาษว่าวอ่ะ
ใช่ดินปืนหรือเปล่า
ใหญ่ ใหญ่พอกว่าใหญ่กว่าของเก่าอ่ะของเดิมใช่
ไหน เอาสีที่เอาที่เป็นลูกสีหน่อยดิ
นี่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 
ลูกสีลูกสี เนี่ย
นี่ลูก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ลูกปกติใช่ไหม
นี่ลูกปกติ
ใช่นี่ขนาดปกติที่เราเล่นกันนะคะ
อ๋อโอเค
แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะว่าถ้าเราใช้หมดเนี่ยจะลูกขนาดไหน
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะ
ประมาณ100 เท่าได้
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะทำการเท
ปัดเบาๆนะ
โอเคเบาๆเบาๆเบาๆครับ
แบบเบามือที่สุดนะ
กระจายให้มันกระจายหน่อยให้มันกระจายหน่อยครับ
ถ้าบึ้มมานี่คือหมด
เบอร์มาก็หน้าแหกครับ
ก็แกะใหม่อะค่ะ
โอเค
โอเค
แล้วทำไงต่อครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาห่อนะ
เราก็จะห่อ
ห่อขนมครกไอห่
เฮ้ยไม่ใช
อ่ยังไงเขาห่อยังไง
นี่เขาจะพันเป็นเกลียวพี่คอส
ไม่เกี่ยว
เขาเหมือนพับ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 เหมือนใช้เครื่องอ่ะแล้วเขาก็อัดอัดอัดเอาเนาะ
อ๋อ ฝากระวังนะครับปานีตนะครับปานีตหน่อยครับอันนี้งาน
งานนี้มองไม่ได้ได้ที่พี่ฝันอ่ะเอา
<laughs>
แล้วเขาทำไงต่ออ่ะ
งานเนี่ย ก็ม้วนไง
ม้วนม้วน
เนี่ยเหมือนเขาเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ม้วน
เออเขาแบบดินนีบอะ
ม้วน ม้วนไปเรื่อยๆหนีไปเรื่อยๆแต่เอาข้อมือจับตรงนั้นไว้หน่อยเพราะไม่อยากให้มันไปม้วนม้วนเขาเรียกอะไรไปบีบชนข้างล่างมันไอ้นี่ไง
ใช่ แต่เขาบิดแน่นเลยนะตรงเนี้ย
อันไหนลองวางชี้วางชี้
เทียบ
ดียัง
อ่ะ
ก็โอเคอยู่นะ
นี่คือของจริง
เน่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 โอ้ยเสียงรถดังมากเลยนะคะคนวิ่งไปวิ่งมา
นี่คือขนาดของจริงนะคะนี่คือขนาดที่เราทำ
โอ้ก็ถือว่ากี่ประมาณกี่เท่า
ใหญ่ โอ้ยเยอะนะเกือบหลายสิบเท่าอ่ะ
นี่เรากำลังจะทำอะไรอีกครับ
เดี๋ยวจะลองสองแบบ อันนี้คือแบบแกะใช่ไหมส่วนอันนี้เราจะใส่ไปอย่างนี้
สองแบบ แบบแกะ อันนี้แบบแพะ
ฮะ
<laughs>
ไม่ใช่
อ๋ออันนี้คือเราจะแบบ
นี่ ใส่แบบอย่างเงี้ยรวมๆกัน
ใส่ไปโดยแบบ
ไม่ต้องแกะ
ไม่ต้องแกะให้มันเป็นหินอ๋อ
เออแล้วห่อให้มันรวมกันดิอันเดียวอ่ะ
โอเค
ร้านไหนก็แตก
คิดว่าแตกสองอันไหม
นึกว่าแตกอันเดียว
ใช่
ไม่แตกสักอันอ่ะกันนะ
ยังไงขอกำลังใจหน่อย
เนี่ย
กดไลค์ด้วยนะกดไลค์พันไลค์หมื่นไลค์เลยนะ
กดไลค์กดไลค์ แต่อย่าไปลอกเลียนแบบนะ
ใช่โอเค ม้วนเลยครับ พี่ฝ้ายม้วนเลยครับ เขาเรียกว่าม้วนไหม
ม้วนดิ
<laughs> ม้วนม้วน
เออห่อทอฟฟี่อ่ะ
อะไรก็ได้ขอให้มันสำเร็จ
ฝันม้วนจับจีบให้แล้ว
ม้วน จับจีบ
ม้วนยากนิดนึงเนาะ มีความ
บีบกันเข้าไปบีบกันเข้าไป
แน่นๆเลยนะ
เหมือนลูกอมเลยลูกอมอ่ะ
เหมือนทอฟฟี่อ่ะทอฟฟี่อ่ะ
กาแฟอ่ะ
เคยกินป่ะลูกอมสมัยโบราณอ่ะที่เขาพันกระดาษแก้วอย่างเงี้ยแล้วจะหวานๆมีถั่ว
เป็นขนมน้ำตาล
เหมือนเอาเคี่ยวน้ำตาลอ่ะใช่ไหม
ถั่ว
จะสำเร็จหรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
กันใช่แล้วค่ะโอเคค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับเราจะ
นี่คือเอาอันนี้ก่อนไหม
ไหนครับ
อันนี้คือแบบไม่ได้แกะ
อันนี้คือ
แบบเรามารวมไว้แต่ไม่ได้แกะเป็นแบบนี้ก่อนค่ะ
แบบ ไม่ได้แกะ
แล้วก็เอาไปรวมกัน
พร้อม
รออันนี้นะ
เสียงประมาณนี้นะ
1 2 3
โอ
โอ้
้
ดังไหมถือว่าดังไหม
แต่ไม่แบบแป๊ะเดียวอ่ะมันเหมือนมันแตกไปหมดอ่ะ
แต่ น่าจะยังมีเหลืออยู่ที่ยังแตกไม่หมด
ใช่
ไหนลองเหยียบลงอ๋อ
เห็นไหมยังมีเหลืออยู่นะ
นะครับดูข้างในที่ข้างในเป็นยังไง
แล้วเฮ้ยแตกหมดแล้วว่ะ นี่ไง ก็จะเป็นพวกดิน
ก็เสียงซอฟๆอยู่นะ
เสียงซอฟ
ใช่ค่ะ
ซอฟๆอยู่
ก็เหมือนกับกระดาษก็จะหนาไง
โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่งนะครับ
ค่ะมาถึงคิวของผลงานเอกของเราแล้วนะคะนี่ผลงานชิ้นโบแดง
ของจริง
ให้ฝันรับหน้าที่ไป
โอ้โห
เราจะนั่งรอ
ทำไมต้องหลบอยู่ข้างหลังเราด้วย
โอเค พี่ฝันพร้อมแล้ว
อันนี้คือกระเทียมยักษ์นะคะ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
พร้อมมานะ
โอ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนมันเพี้ยงไปตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันอากาศอ่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยดู
คือเดี๋ยวก่อนคอสดูดิถ่ายภาพแลบมา มันอยู่ตรงไหน
เดี๋ยว
ไม่มันแตกอยู่กับมือหนู
นี่เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้ว
อันตราย
อันตรายนะครับอย่า
อย่าเล่นเด็ด
ทำเด็ดขาด
อย่าเล่นเด็ดขาดอย่าทำเด็ดขาดนะ
ขาดนะคะ โอ้ โหเมื่อกี้มันยังอยู่ในมืออยู่เลยเหรอ
ใช่คือมันแตกกลางอากาศเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวเรา ดีไม่ดีเดี๋ยวดูภาพช้าเพราะเราไม่รู้ว่าตอนนั้นถ่าย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
กว้างไม่รู้ว่ายังไง
replay ไปดูภาพช้าๆอีกเด็ด replay replay replay
เดี๋ยวมาดู replay อยู่ไปดูภาพดู replay กำลังจะยุกขึ้นอย่างเงี้ยแล้วกำลังจะ
อ๋อแสดงว่าอาจจะ
ยังไม่ทันได้ไปอ่ะ
อ๋อคืออยู่ที่มือ
มันไปมันคืออยู่ตรงเนี้ย
พออย่างเงี้ยพออยู่อย่างเงี้ยแล้วมันกำลังจะเหวี่ยงอ่ะแล้ว
คือ
แต่ไป
มัน
มันเป็นอารมณ์แบบว่าเหมือนลมพัดมากระทบ
กระแทกอ่ะ
คือง่ายเมื่อกี้พี่ฝ้ายอ่ะเขากำลังจะถ่ายแบบ slow motion
ใช
เออทำแลบให้ดูว่าแบบ
่
เออ
แล้วไอ้
รวม
สิ่งประดิษฐ์ผลงานเอกของเราเมื่อกี้นี้
ไม่ผลงานเอกไม่ได้เลยผลงานเอกเมื่อกี้เนี่ยเหมือนสลายไปในพริบตา
ทำมาตั้งหลายชั่วโม
เรานั่งทำมาตั้งหลายชั่วโมงเพื่อที่จะเก็บ
ง
time-lapse
ใช่
เฮ้ยเราคิดว่ามันไม่
แต่
work นะเว้ยตอนแรกอ่ะ
ใช่แต่เมื่อกี้
เราต้องทำใหม่เหรอ
มันหายไปไหนก็ไม่รู้
ไม่แล้วมันไปหมดแล้วอ่ะ
แต่ขอย้ำ
อย่าทำ
ห้าม
ห้ามทำเด็ดขาดเมื่อกี้ก็เป็น
ใจสั่นไหมใจสั่นไหม
ได้ค่ะมา
โอ้ก็ตกใจเสียงมากกว่า
เออ
แต่
แต่ถ้าถามว่าถามพี่ฝันคงไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเลยนะ
ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเลยคือ
แค่หูอื้อ
มันแตกกลางอากาศจริงมันระหว่างที่เรา
มันความตกใจมากกว่า
ปล่อยลงไปนั้นมันคือกระทบกันอยู่แล้วระหว่างอากาศแล้วมันไม่โดนเราอยู่แล้วค่ะ
พอถึงได้แบบว่าต้องรัดแน่นๆไง
ใช
ใช่แต่เรา
่
ไม่นั้นมันจะแบบระเบิดกับตัวของมันเอง
ด้วยความที่ แต่ตอนที่ฝันหมุนอะโอเคมันหลวม
มีความหลวม
อยู่ตรงหัวนิดนึง
ใช่ค่ะ
เพราะเรากะว่าไม่อยากไปมัดให้มันแน่นเพื่อว่ามันจะได้ไม่ไปกระแทกมากอะไรอย่างนี้ไง
เออใช่
ตอนนี้เราก็ทดลองมาเย็นจะค่ำแล้ว
ถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เตือนไว้ก่อนนะคะว่า
ห้ามทำเลย
อย่า ลอกเลียนแบบเด็ดขาด
จริง
ใครทำขอให้ฟันผุ
ถ้า
โอ้ยยิ่งเขาฟันโผล่เลยมั้งโอเคค่ะตอน
อันนี้เป็นแค่การทดลองเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ
หูอื้อ